วัดถ้ำโัแดองครับมารอบสองนะคนเยอะมากจะแก้บุญหน่อยบันนี้เป็นจุดประทับด,ด้วยนะแต่ไม่บอกว่าบุญอะไรไว้แต่ว่ามาประทับ <c oughs> นะทุกคน <c oughs> เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะครับ <บน S 1> เพื่อที่จะรับชุดสักการะองค์เทียกกนาคแดงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ก่อน,นที่จะไปไหว้ทวดขอแดงนะเราต้องมาไหว้พระประธานประจาวัดก่อนนะครับนี่อยู่บุนยอดเขาวังหลังนะทุกคนเก่ามาอ่านะครับ,ต,บต้องมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไป <ขอ S 1> จุดที่สองอน,นี่ก็มาจุดที่สองนะครับอ่าลงกมาจากพระด้านบนนะครับเดินมาที่จุดที่สองจักใครที่ยังไม่ได้ไหว้อุียาขอแดงนะครับเดินมาที่จุดที่สอง เครื่องสักการะคนละหนึ่งถาดนะครับขึ้นไปไหว้พระเจดกเองที่ศาลาหลังสี่แดงนะครับด้านซ้ายที่สุดเลยนะครับบูนอะไรไม่มองหาด้านบนเองนะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถยืนรองที่เบ้นก่อนนะครับหาด้าขึ้นไป้ก่อนหด้านบนเหนือี่ตัวเตียงบ้านที่ตัวเตีงบ้านที่นันได้ครับ ระบัดระวังแล้วก็คุะแล้วก็เป็นด้วยนะครับระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังให้กับเพื่อนต้องมีมังกรมาไว้ด้วยครับเด็กลูกมาไหองฉุดมาไหว้มาไหว้ดีที่สุดเทียนในบัตรลายมาได้ ขึ้นปวาราบต้งพากก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยลงรากนะครัขึ้นไปว่าพรากบนต้งากก่อนนะครับแล้วก็เดินลงสุ่ที่สองนะครับ พี่น้องคนระับดอกไม้ทุกเพียงจากจุดที่หนึ่งแล้วนะครับขึ้นไปไหว้พระบนได้บนข้างพระด้านบนก่อนนะครับขึ้นไปไหว้พระบน,นะครับแล้วก็เดินไปไหว้อง,องค์เจ้าขอแดงที่บนศาลานะครับอันนี้เดี๋ยวเปล่าไว้ก่อนอไปจุด <า S 2> <ไ>ประัดก่อนนะครับเราต้องไหว้พระประทัขอางแักก่อนนะครับก่อนที่จะต้องไปหไ,ไหว้ข้างบนไปไหว้ข้างบนก่อนแล้วก็ลงมาครับ คนเยอะมาก บนบนอะไรไว้สมปารนาแล้ววันนี้มาจุดประทัดน,นะครับให้ทวดเข่าแดงจว่ดดาวผขาแดงนะครับบนไว้เท่าไหร่พันนัดนะครับได้แล้วก็มาจุดะนะครับมา่ับรกันครับ อมอแม่อ้อมาด้านในได้เลยนะครับทระพุญตามจิตศรัทธาได้เลยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับว่าทางวัดเตรียมนะครับเตรียมเครื่องสกักการะดอกไม้ทุกเพียงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าอยคกามสะดวกไว้ให้พ่อแม่พี่น้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาด้านในเลยนะครับวัดเตรียมไว้พ่อแม่พี่น้อง บริการทำโดยความสะดวกเป็นอย in ่างดีนะครับไม่ต้องไม่ต้องจัดเรียมมาเพลงๆนะครับไม่ต้องจัดเรียมมาเพลง